สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับกราฟ คู่กัน สำหรับกราฟบนระนาบนะครับ วันนี้ต้องบอกกล่าวก่อนว่าถ้าได้ยินเสียงแปลกๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามาทำงานในวันวิทยาศาสตร์ ซึ่งก็จะมี นักเรียนที่เข้ามา ชมนิทรรศการนะครับ ก็อาจอาจจะมีเสียงบ้าง เดี๋ยวพอผม record เสร็จผมก็จะ มาตรวจสอบเสียงว่ามันมีเสียงรบกวนเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าพอทนได้ก็จะ ลงใน YouTube นะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึก รำคาญอยู่บ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับในหัวข้อกราฟ คู่กันนะครับ วัตถุประสงค์ก็คืออยากให้เรารู้จัก กราฟนี้นะครับ มันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ก็คือในจุดกำเนิดของตัวการให้สีเลยนะครับ ก็จะเป็นการให้สี บนแผ่นแผนที่อย่างที่ผม เคยเล่าไว้ในเรื่องของทฤษฎีบทสี่สีนะครับ ซึ่งเขาได้แปลงแผนที่ออกมาเป็น กราฟบนระนาบนะครับ ซึ่ง concept นี้ก็ กลายมาเป็นกราฟคู่กันนะครับ แล้วก็ ก็เป็นกราฟอีกชนิดหนึ่งที่สร้างจากกราฟที่มีอยู่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ บอกว่ามันคล้ายคลึงกับการสร้างกราฟที่สมใน กับแผนที่ซึ่งเราพูดในหัวข้อของการ ทฤษฎีบทสี่ สี่สีนะครับ เราเคยเรียน เกี่ยวกับ กราฟเส้นหรือลายกราฟในบทการให้สีแล้วนะครับ ซึ่ง แปลงเส้นเชื่อมออกมาเป็นจุดยอด แต่ว่ากราฟ คู่กันนี้นะครับ ใช้กับกราฟบนระนาบเท่านั้น เพราะว่า ต้องเป็นกราฟบนระนาบถึงจะมีสิ่งที่เรียกว่าหน้า ตัวนี้จะสร้าง กราฟคู่กันโดยให้จุดยอดสมในกับหน้าของกราฟบนระนาบนะครับ และเส้นเชื่อมของกราฟคู่กันจะสมในกับเส้นเชื่อมของกราฟบนระนาบตั้งต้นด้วย อันนี้กล่าวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิยามกัน ตัวนี้บอกว่า G เป็นกราฟบนบนระนาบสังเกตว่าจะต้องตั้งต้นจากกราฟบนระนาบก่อนนะครับ กราฟคู่กันของ G นะครับ ใช้สัญลักษณ์ G star เป็นกราฟหลายเชิงที่จุดยอดของ G G star จะสมในกับหน้าของ G ตัวนี้ ถ้าเรางงกับคำว่าสมในไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวอย่างกัน และเส้นเชื่อม E star ของ G star จะสมในกับเส้นเชื่อม E ของกราฟ โดยมีลักษณะว่าถ้าเส้นเชื่อม E ในกราฟ G เป็นเส้นเชื่อม ที่อยู่บนหน้า R และ S แล้วนะครับ จริงๆคือศัพท์ก็คือ อ่าล้อมรอบ R นะครับ แล้วก็ล้อมรอบ S ด้วยนะครับ เป็นเป็นส่วนหนึ่งของตัวที่ล้อมรอบ R และล้อมรอบ S นะครับ เส้นเชื่อม E star ของ G star จะเชื่อมจุดยอดที่สมในกับหน้า R และ S นะครับ ทีนี้ก็ก็จะมีข้อสังเกตก็คือ กราฟที่เป็น กราฟที่มีกราฟคู่คู่กันต้องกำหนดจากกราฟบนระนาบเท่านั้นนะครับ แล้วก็กราฟคู่กันที่ได้จะเป็นกราฟบนบนระนาบด้วยตัวนี้ อ่าก็ มีการสังเกตก็อ่า น่าจะมีการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์แล้วตัวตัวตัวนี้ผมไม่ไม่ยืนยันนะครับ แต่ว่า คล้ายๆกับว่าน่าน่าน่าจะมีการพิสูจน์ละ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้เยอะมากนะครับ ตัวอย่างนะครับก็เอา ตัวอย่างตรงนี้แหละนะครับ มา มาเขียนใหม่นะครับ ตัวนี้เราเริ่มจากกราฟ บนระนาบ G นะครับ ที่เป็นสีดำทีนี้ผมจะสร้าง G star ที่เป็นสีชมพูนะครับ จุดยอด มาจากไหนอ่าตัวนี้ผม ขออภัยรูปนะครับ มีความ โอเค ต้องต้องมีเส้นนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วหน้าใน G star อ่าขอขออภัย จุดยอดใน G star นะครับ มันก็ จะเป็นจุดยอดที่ สมในกับหน้า หน้าของ G มีสี่หน้า ตัวนี้ก็ มีจุด สี่จุดวิธีการเขียนง่ายๆคือลงไปในหน้าแต่ละหน้าเลยนะครับ เสร็จแล้วเส้นเชื่อมเกิดจากจากไหน เราก็มาดูว่าเส้นเชื่อม ในกราฟ G นะครับ มัน มันกั้นระหว่างหน้าหน้าไหนกับหน้าหน้าไหนตัวนี้นะครับ เส้นนี้กั้นระหว่าง หน้านี้นะครับ กับหน้าหน้านี้ ดังนั้นมันก็จะมีเส้นเชื่อมที่สมใน ที่ลากจากจุดที่ สมในกับ หน้าที่เส้นเส้นเชื่อมเดิมในกราฟ G มันกั้นอยู่นะครับ จุดที่อยู่ข้างนอกนะครับ ตัวนี้เส้นเส้นเชื่อมนี้นะครับ กั้นระหว่าง หน้า เดิมที่อยู่ข้างเป็นหน้า ไม่มีขอบขอบเขตกับหน้าที่มีขอบเขตตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเส้นเชื่อมตรงนี้ แต่ว่านะครับ เส้นเชื่อมนี้ก็กั้นระหว่างสองหน้าดังกล่าวเช่นกันนะครับมันก็จะมีเส้นเชื่อมอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ลาก เชื่อมระหว่าง สองจุดดังกล่าวนะครับตัวนี้ด้วยวิธีนี้นะครับ ก็จะมี เส้นเชื่อม เพิ่มเติมดังนี้นะครับ อันนี้ก็ เฉพาะตัวสีชมพูนะครับ ที่สร้าง ขึ้นมาใหม่ตัดตัวที่อ่า ที่สร้างเป็นสี ที่ สร้างแรกเริ่มเป็นสีดำออกนะครับตัวสีชมพูนี้คือกราฟ คู่กันข้อสังเกตว่ากราฟคู่กันของกราฟเชิงเชิงเดียวตัวสีดำนี้แต่ก่อนนะครับมันไม่มีเส้นเชื่อมซ้อนไม่มีลูปแต่ตัวนี้ปรากฏว่า มันมีเส้นเชื่อมซ้อนปรากฏขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สองเส้นนี้นะครับก็เป็นเส้นเชื่อมซ้อนนะครับ คราวนี้ถ้า G เป็นกราฟบนระนาบนะครับที่มีหน้าสองหน้าใดๆที่มีเส้นเชื่อมร่วมกันสองเส้นขึ้นไปแล้วก็ก็จะได้ว่า G star มีเส้นเชื่อมซ้อนเหมือนกับตัวอย่างของเรานะครับ แล้วก็ แม้แต่วงวนก็อาจอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเช่น ตัวอย่างนี้ G star G นะครับตัวนี้คือ G ทีนี้ G star นะครับ หน้า มีหน้าภายนอก อ่าหรือเรียกว่าหน้าไม่มีขอบขอบเขต กับ หน้ามีขอบขอบเขตสองหน้านะครับเส้นเชื่อมนะครับตัวนี้ไม่มีปัญปัญหา จากที่เรา ศึกษามาเมื่อกี้นะครับมีเส้นเส้นเชื่อมซ้อนในลักษณะนี้นะครับทีนี้ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้นะครับ เส้น เส้นนี้มันอยู่บนหน้าหน้าเดียวนะครับก็คือหน้า หน้าไม่มีขอบขอบเขต นะครับก็เหมือนเหมือนกับกับว่ามันกั้น กั้นระหว่างหน้าสองหน้าอยู่นะครับมัน มันก็จะมีเส้นเชื่อมอันนี้เกิดเกิดขึ้นเพราะว่าในสังเกตว่า จำนวนเส้นเชื่อมใน G กับ G star ต้องเท่ากันนะครับ เส้นเชื่อมในกราฟบนระนาบ G นะครับมันจะมีหนึ่งเส้นเส้นเชื่อมที่ สมในกับมัน โอเคนะครับมีข้อสังเกตอีกว่ากราฟที่สมสันฐานกันไม่จำเป็นต้องมีกราฟคู่กันที่สมสันฐานกันนะครับ อย่าง กราฟสองกราฟกราฟนี้สมสันฐานกันนะครับแค่ดึงจุด จุดนี้อยู่อยู่ข้างในกับดึงออกข้างนอกนะครับ แต่ว่าพอเป็นกราฟ คู่กันนะครับดังนั้น ตัวนี้เรามาดูตัวตัวอย่างให้จบก่อนกราฟคู่คู่กันเนาะโอเค สี่จุดตัวนี้ นะครับ เส้นเชื่อมทุกเส้นใน ในใน G นะครับ ในการเขียนรูปในลักษณะนี้ต้องมีเส้นเชื่อมใน G G star ตัดกับมันมันหมดนะครับ ลองมาดูตัวนี้บ้างอ่ะคน เป็นสีเขียวกันละกันอย่าได้ต่างกันนะครับ คราวนี้กราฟสีชมพูกับกราฟสีเขียว ทำไมมันถึงต่างกันนะครับทำไมมันมันถึงต่างต่างกันตอนนี้ข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ที่เราจะพยายามจะดูว่ากราฟมันต่างกันหรือไม่นะครับเราก็อาจจะดู ดีกรีนะครับลำดับดีกรีตัวนี้มี ตัวนี้มีดีกรีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับตัวนี้ดีกรีสามตัวนี้ดีกรี ห้าตัวนี้ดีกรีสาม นะครับตัวนี้ดีกรี ห้า สาม ผมว่าผมนับผิดโอเคตัว ตัวนี้หกนะครับตัวนี้หก ดูตรงนี้ก็ต่างกันกันแล้วนะครับเพราะว่าดีกรีสูงสูงสุดของกราฟสีสีชมพูคือห้าแต่ดีกรีสูงสุดของกราฟ สีเขียวเป็นหกนะครับดังนั้น ในการสร้างกราฟ คู่คู่กันนะครับไอ้ G G star นี่ G จริงๆก็คือ กราฟที่วาดแล้วนะครับไม่ไม่ได้แค่ให้เฉพาะ เซตของจุดยอดกับเซตของเส้นเชื่อมเท่านั้นนะครับ โอเคตอนนี้เรารู้ รู้จัก Dual Graph แล้วหรือกราฟคู่คู่กันแล้วนะครับ สิ่งไหนที่เขา ศึกษาเกี่ยวกับกราฟ คู่กันบ้างนะครับตัว ตัวนี้ผมจะไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับแค่จะแนะนำว่ามันมีการศึกษากราฟคู่กันต่อนะครับแต่เนื่องจากคอร์ส ของเรานะครับไม่ได้ไปไกลไกลมากก็เลยเป็นแค่การแนะนำเฉยๆว่ามันมีการศึกษาอะไรบ้างตัวอย่างเช่นถ้า G เป็นกราฟบนระนาบและเชื่อมโยงที่มีจุดยอด V จุด E เส้นและมีหน้า F หน้าแล้วนะครับ กราฟ G G star จะมีจุดยอด F จุดนะครับ F จุดเส้นเชื่อม E เส้นนะครับและหน้า V V หน้าสังเกตว่าจำนวนนะครับ จำนวนเส้นเชื่อมเท่าเท่ากัน แต่จำนวนจุดยอดจะสลับกับจำนวนหน้านะครับ การพิสูจน์ง่ายๆนะครับ เริ่มจาก G เป็นกราฟบนบนระนาบตัวนี้มีคุณสมบัติเชื่อมโยงด้วย เพื่อให้สามารถใช้สูตรของออยเลอร์ได้นะครับ G star เป็นกราฟคู่กันอ่าตัวนี้ให้เป็น V star จุด E star เส้นและ F star หน้านะครับ G star จากบทนิยามนะครับ บทนิยาม V star นะครับ จุดยอดมาจากไหนมาจากหน้าของกราฟ G นะครับ ดังนั้นจำนวนจุดยอดของกราฟ G star เท่ากับจำนวนหน้าของ G นะครับ แล้วก็เส้นเชื่อมมันสมสมในกันจำนวนเส้นเส้นเชื่อมจึงเท่ากันนะครับ คราวนี้ก็เหลือว่าทำไมหน้าใน G G star จึงมี V หน้านะครับ ตัวนี้ก็จากสูตรของ Euler V ลบ E บวก F เท่ากับสองนะครับ ตัวนี้ V star และ V star ลบ E star บวก F star เท่ากับสอง เพราะว่าต่างเป็นกราฟบนบนระนาบนะครับ ก็แล้วก็เชื่อมโยงด้วยสามารถใช้สูตรของ Euler ได้นะครับ เสร็จแล้วก็แทนค่า V V star ด้วย F E star ด้วย E นะครับ แล้วก็จะได้ว่า F star นะครับ เท่ากับย้ายข้างเท่ากับสองบวก E star ลบ V V star จากข้อสังเกตข้างบนจะได้ว่าเท่ากับสองบวก E ลบ F นะครับ ซึ่งจากสมการนี้ก็จะเท่ากับ V นะครับ ก็จะได้ว่าทฤษฎีบทเป็นจริงนะครับ อะไรที่เขาศึกษาอีกนะครับ ก็คือมันมีคำว่าลำดับขั้นของหน้านะครับ หน้าก็มีดีกรีเหมือนเหมือนกันตัวนี้ใช้กับเส้นเชื่อมของแนวเดินรอบเส้นขอบทั้งหมดที่ล้อมรอบด้วยหน้าหน้า S ตัวอย่างเช่นหน้า อาร์ หนึ่ง นะครับ เส้นเชื่อมมีสามเส้นกันหน้าตัวนี้ก็ ดี อาร์ หนึ่ง เท่ากับสาม อาร์ สอง นะครับ เท่ากับห้า อาร์ สาม เท่ากับสี่ ตัวตัวนี้ชัดนะครับ ทีนี้หน้าภายนอกนะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้นะครับ นับง่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่พอมีเส้นนี้นี้ด้วยนับยังไง ตัวนี้บอกบอกว่าแนวเดินรอบเส้นขอบทั้งหมดล้อมรอบหน้า S ตัวตัวนี้คือหน้าทั้งหมดคือหน้า อาร์ สี่ นะครับ เดินยังไง หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ต้องเดินมา สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ก็เลยได้ดีกรีเป็นแปดนะครับ มีการศึกษาอะไรอีกอ่ะตัวนี้ผมผมจะไปเร็วเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่า แต่ว่าต้องการพูดพูดถึงว่ามันมีการศึกษาต่อต่อนะมีนิยามอะไรต่างๆมากมากมายนะครับเช่นเซตตัดของ S ของกราฟเชื่อมโยง G นะครับตัวตัวนี้จริงๆเคยบอกในเรื่องอ่าเคยรู้จักกันไปแล้วนะครับในเรื่อง ภาวะเชื่อมโยงนะครับคือเซตที่มีสมาชิกเป็นเส้นเชื่อมในใน G ที่มีคุณสมบัติว่า เอาไปลบจาก G นะครับกลายเป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับแต่ว่าสับเซตแท้ของ S นะครับ G ลบ T ยังเป็นกราฟเชื่อมโยงอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่น อี หนึ่ง อี สอง อี สาม ตัวนี้ลบออกนะครับมันก็จะเป็น กราฟไม่ไม่เชื่อมโยงนะครับแต่ว่าถ้า ถ้ามีเส้นใดเส้นหนึ่ง นะครับที่ไม่ถูกลบออกจากในนี้นะครับเช่น อี หนึ่ง ไม่ถูกถูกลบลบค่อยแค่ อี สอง กับ อี สาม กราฟของเราก็ยังเชื่อมโยงอยู่นะครับแล้วเขาศึกษาอะไรบ้างตัวอย่างเช่นนะครับจะได้ว่าเส้นเชื่อมใน G นะครับ สมในกับเส้นเชื่อมใน G G G star ตัวนี้ก็เจอแล้วจุดยอดที่มีดีกรี K ใน G สมในกับหน้าที่มีดีกรี K ใน G star นะครับหน้าที่มีระดับอ่าดีกรี K ใน G จะสมในกับจุดยอดที่มีดีกรี K ใน G G G star ตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ศึกษานะครับแต่ก็ให้ข้อสัง สังเกตไว้สำหรับใครที่ สนใจลองหาหนังสือในการศึกษาต่อนะครับแต่ว่าคอร์ส คอร์สนี้จะไม่ไปขนาดนั้นนะครับตัวอย่างเช่นวงใน G จะสมในกับเส้นตัดใน G star นะครับ เส้นตัดใน G สมในกับวงใน G G star นะครับแสดงว่า ความคู่กันนะครับ G G กับ G G star สิ่งที่คู่คู่กันตัวหนึ่งก็คือวงกับเส้นตัดนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าข้อความในงอสามารถ อธิบายในรูปข้างล่างนะครับในการที่มันจะถูกตัดนะครับใน G เซตตัดใน G G G star นะครับเมื่อลบออกจะแยกจุดที่อยู่ภายในวงออกจากจุดข้างข้างนอกนะครับ ซึ่งมันก็จะล้อมรอบนะครับมันมันจะล้อมรอบในลักษณะนี้ตัวนี้ขอพูดคร่าวๆนะครับ ก็สำหรับใน คลิปคลิปนี้นะครับจุดสำคัญก็คือเรื่องของ อ่านิยามของกราฟ คู่กันว่ามันมีกราฟในลักษณะนี้นะครับแล้วก็สามารถมีการศึกษาต่อเนื่องได้ อีกนะครับเยอะแยะไปหมดจริงๆแล้วนะครับตัวนี้แค่เป็นตัวเกิดนะครับแต่ว่าคอร์สคอร์สนี้เอาแค่นี้แค่นี้แหละนะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับก็จะเป็น section สุดท้ายของบทนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ